ว่างๆหาเอาพระไตรปิฎกไปฟัง ไม่ต้องไปเรียนธรรมอะไรมากเลย หลวงพ่อจะบอกให้ เพียงแค่พระสูตรนี่ก็เหลือกินแล้ว สรุปแล้วพระพุทธเจ้าสอน โง่ก็โง่อยู่กับกองขันธ์ห้ารูปรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของตัวเราเอง ฉลาดจะเป็นพระอรหันต์ก็ฉลาดในรูปสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในตัวเราเอง นอกจากนี้ไม่มีที่เกิดไม่มีที่ดับ ฉันอยากจะว่าอย่างนั้นเลยสักไป เนี่ย จะเป็นพระอรหันต์สุขวิปัสสโกหรือว่าเตวิโช จระพิญโยอะไรก็อยู่นี่ทั้งหมด จะแบบไหน ถ้าเป็นคนจากที่อื่นไม่มีทางหรอกไม่มี ไม่มี ถ้า ได้ศึกษาได้ฟังพวกนี้แล้วเนี่ย การศึกษาพระศาสนานี้ไม่ใช่เรื่อง สำคัญอะไรนักหนายาก ไม่ไม่ยาก ถ้าเราจะมุ่งเอาในเรื่องของ ให้รู้จักว่า ที่มา ที่มาที่ไปที่ตั้ง ที่เกิดที่ดับ ของความดีความชั่วทั้งหมด มันอยู่ในที่เดียวกัน มันเกิดที่เดียวกัน ไม่ใช่ว่าดีเกิด อยู่ที่นี่ชั่วไปเกิดอยู่ที่โน่นไม่ใช่หรอก ดีก็อยู่นี่ชั่วก็อยู่นี่ บุญก็อยู่นี่บาปก็อยู่นี่นรกสวรรค์นิพพานก็อยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปเรียนที่ไหน เรียนใจใจกับกายเรา ใจมันเป็นของแสงสว่างอย่างที่ว่า แต่เวลานี้มันไม่สว่าง เราก็อาศัยแต่ตานี่ อาศัยหูนี่ ทำให้เกิดวิชาความรู้ ถ้าเราเห็นใจเราสว่างแล้วไม่ต้องอาศัยหูอาศัยตา เกิดที่จุดมันเลย แล้วก็ อย่างใจเราเนี่ยเรา จับใจเราใสโดยนี้ได้แล้ว แล้วก็พุ่งความใสนี้มาใส่ตาสิ ตามันสร้างอะไรเกิดขึ้น นี่ ยังจะรู้เลย วิ่งไปที่หูที่ มองไปที่จมูกมองไปที่ลิ้นมองไปที่กาย มองไปที่วิญญาณ วิญญาณก็อยู่ไหนล่ะ ก็วิญญาณตา ให้เกิดรู้เสียงให้รู้รูปแสงสี วิญญาณหูให้เกิดรู้เสียง วิญญาณจมูกให้เกิดรู้กลิ่นวิญญาณลิ้นให้เกิดรู้รส วิญญาณกายให้เกิดรู้จัก เย็นร้อน วิญญาณ ในนามธรรม ให้เกิดให้เกิดรู้ ธรรม เขาเรียกว่ารู้ธรรมคืออะไร โลภโกรธหลง ลาภยศสรรเสริญ เนี่ยธรรม ธรรมนี้เป็นธรรมที่เจริญ ทำให้ผู้ที่รู้เห็นนะเจริญใจ สบายใจ นะ ดังนั้นอยู่ในทางโลกี ทางของกิเลส กิเลสมันผิดผลให้เขาเรียกกามคุณ เห็นไหมเล่า คุณของกาม คุณของกามเขาผลิตให้พวกเราคือ ตาตา กระทบ กับรูปกับแสงกับสี มันเลยจะเกิดเป็นวิญญาณเครื่องรู้ว่ารูปว่าแสงว่าสี ใช่ไหม ขึ้น เมื่อเกิดขึ้นอย่างนั้นแล้ว มันจะเห็นว่าสี สีไหนมันเป็นสีดีที่สุด สีที่ถูกใจชอบใจที่สุดรูปไหนเป็นรูปที่ดีที่สุดถูกใจที่สุดนี่แหละกามคุณ ถ้าถูกแล้วมันทำให้ใจนี่เบิกบาน ชุ่มเย็น เป็นความสุข แล้วก็เป็นเหตุให้เกิด ตัณหาราคะ ทางของกิเลส ตัณหาก็เกิดความอยาก อยากได้รูปที่ดีที่งามแสงสีที่สดสวย ถ้ามันไม่มี ก็อยากได้ แล้วมันก็ขวัญขวายนั่นแหละเหตุที่ทุกข์เกิด ได้มาแล้วก็หมกมุ่น นั่นก็เป็นโมหะ ถ้าไม่ได้ มันก็เกิดเป็นโทสะ มันเป็นที่เกิดของกิเลส ทีนี้ถ้าหากไปเจอรูปแสงสีไม่ดี ไอ้มันก็เป็นวิญญาณ มากระทบเรื่องปฏิฆะใจเรา ถูกกระทบปฏิฆะ พอถูกกระทบปั๊บ มันเกิดความขุ่นกลัวขุ่นเคือง สี สีไม่ดี รูปก็ไม่ดีเมื่อไม่ดี ถ้ามันไม่ดีมันอยู่ที่คงความไม่ดีเฉยๆวางลงไปซะแล้วก็ไม่มีอะไร แต่นี่มันไม่ดีแล้วมันก็ถือเอา ให้ความไม่ดีนั้นเข้าไว้ ไม่ดีก็มันก็ไม่ชอบ ถือเอาความไม่ชอบก็ไว้มันถือได้หรือคนเรา ถือไว้มันถือไว้เพื่อทำลายนะ อย่างตู้นี้เราไม่ชอบ ถ้าเราไม่วางลงไปยังถือมันอยู่ผลที่สุดตู้นี้ตั้งอยู่ไม่ได้ถูกทำลายเลย เนี่ย นั่นแหละคือโทสะพยาบาท ใช่ไหม อืม นั่นแหละมันเกิดที่ไหนล่ะ เออ เกิด ของที่เนื่องกับกายคือรูปขันธ์ของเรา จากดินน้ำลมไฟธาตุสี่ที่เราจะสวดอย่างนี้ นะมันก็แตกออกมาเป็นจักขุทวารโสตทวาร ทวารก็แปลว่าช่องทางเป็นที่ไหลเข้าไหลออก นะ ของอารมณ์ อารมณ์ดีนั่นก็คือคุณของกาม อารมณ์ไม่ดีนั่นก็คุณของกิเลส ของชั่ว ก็เป็นโทสะ ตอนนี้ก็เพลิดเพลิน ดีก็เพลิดเพลินกับดีชั่วก็เพลิดเพลินอยู่กับความชั่ว อันนี้เป็นโมหะ มันอยู่ที่ไหน กามคุณน่ะมันไม่ใช่ตัวเราทุกคนหรอก ตัวเราทุกคนมันเป็นผลกรรมคุณผิดให้เรา พอมาเป็นตัวเราแล้วมันไม่เป็นตัวกรรมคุณมันเป็นตัวกรรมคุณสำหรับของคนอื่น แล้วก็ของตัวเองด้วย เมื่อใดเรามาชื่นชมตัวของเราเอง เมื่อใดเรามาโกรธเกลียดตัวเราเอง เห็นไหม ไม่ต้องไปหาคนอื่นเขามาทำให้หรอก เราทำเอง แต่มันไม่หนำใจก็เลยแส่สายไปให้คนอื่นมาทำมาทำลายตัวเรา นี่แหละ มันเรื่องอะไรทั้งหมดออกจากตัวเรานะ พวกคุณไม่ต้องห่วงหรอกถ้าอยากจะรู้ธรรมะ ให้มองลงไปตรงนี้นั่งพูดวันนี้ข้ามกันไปหมด นะ มันผิดมันถูกมันชั่วมันดี ไม่มีใครหรอกที่จะพูดถูกหมด ไม่มีผิดเลยแล้วก็ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์มีองค์เดียวพระพุทธเจ้าเท่านั้น มึงจะโง่มาขนาดไหนกูเอาได้ทั้งนั้น กูแก้มึงได้ทั้งนั้น พวกเราไม่ใช่อย่างนั้น เพราะนั่นเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า เนี่ย ดังนั้นไปฟังท่านพูดแล้วนะ โอ้มันง่าย ปอกกล้วยก็ยากกว่านะจะบอกให้ เออ ไม่ว่ามันจะมาในรูปไหนอย่างไง อืม จะแก้กันอยู่จุดเดียวแท่งนี้แหละ นี่กองรูปนี่แหละเวทนา สุขเวทนาทุกขเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์ สัญญา จำรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ สังขารความปรุงแต่งบุญบาปไม่บุญไม่บาป วิญญาณรู้แจ้งทางตาหูจมูก นะ จักขุโสตฆานะชิวหา เกิดจากอะไรเกิดจากรูปมหาพุทธรูป อันนี้เรียกทั้งหมดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นแหละธรรมธาตุ ธาตุทั้งนั้น เป็นธาตุ จักขุธาตุโสตธาตุฆานธาตุชิวหาธาตุวิญญาณธาตุ จักขุสัมผัสสะสชาเวทนานั่นแหละภาษาธรรมะ ที่เราสวดในอภิธรรม จักขุสัมผัสชาเวทนา โสตสัมผัสชาเวทนาฆานสัมผัสชาเวทนา สัมผัสก็แปลว่าการกระทบสัมผัสชาเวทนาเวทนาว่าเสวย นี่ รูปกับรูปมันไปกระทบกัน จักขุธาตุไปครอบกับรูปธาตุ กองดินน้ำลมไฟ เกิดวิญญาณเครื่องรู้ขึ้นใช่ไหม เกิดเวทนา เวทนาก็แปลว่าเสวย คำว่าเวทนานะสุขเวทนากำลังเสวยสุขอยู่ ทุกขเวทนาเสวยทุกข์อยู่ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็กำลังเสวยความไม่สุขไม่ทุกข์อยู่ นี่ก็เรียกว่าเวทนา เกิดจากอาศัยตาเกิดหูเกิดจมูกเกิดลิ้นเกิดกายเกิดมโนทวารเกิด มันไปเกิดภูเขาต้นไม้กุฏิศาลาที่ไหน เกิดในตัวคนเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้ มันเกิดตรงนี้ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ดับที่ไหนก็ต้องดับตรงนี้ มันดับยังไง ก็เราเห็นยังไงแล้วมันจึงเกิด ราคะความกำหนัดจึงเกิดโทสะจึงเกิดโมหะจึงเกิดอวิชชาคือความมืดจึงเกิดเราเห็นยังไง ตรงไหน เห็นอะไรกับอะไร ทีนี้เวลาดับเราจะไปสรรหาธรรมะที่ไหนมาดับ ไม่มี ก็ดับตรงนั้นแหละ ก็ดับตรงที่ดูรูปแหละ นี่ รูปมันทำให้เกิดทุกข์ ก็ดูทุกข์ที่รูปมันตามเกิดขึ้นมานั่นแหละดับลงตรงนั้นหรอก ถ้าลองรู้มันจริงๆนี่มันจะดับไหมล่ะ ถ้ารู้ไปจริงนี่ พอไปจ่อมันหน่อยโอ้ย ถ้ามันชาขึ้นมันจะมันจะชาจนจะตายเลยทีนี้ยิ่งหนักเขาเจ็บขึ้นมานิดๆพอไปดูปั๊บแบบปืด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 ขึ้นมา ว่า บัลลังก์บัลลังก์แตกเลย นั่งสมาธิอยู่ก็ดีดผาง นี่เห็นไหม มันเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้น เราจะไปให้มันเห็นสบายสบายตรงไหนล่ะ ก็ว่ามันเป็นก้อนทุกข์อ่ะ มันเป็นก้อนทุกข์อ่ะ เราจะเอาสบายตรงไหน เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกพาลาหาเว ปัญจขันธา ปัญจปัญจขันธา ขันธ์ห้า รูปเวทนาสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์สัญญา เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายแล้วแก่รูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็สัญญาก็แปลว่าจำสังขารก็แปลว่าคิด ปรุงแต่ง วิญญาณก็ว่ารู้แจ้ง นี่นะ หน้าที่ของมัน นี่แหละ ไอ้พวกนี้แหละทำให้เราเกิด เป็นเวที สนาม ของกิเลสราคะโทสะโมหะ อวิชชาตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหากามภพ นะรูปภพอรูปภพ มันเกิดที่นี่หมดไม่ได้เกิดที่ไหน ถ้าจะดับจะแก้ก็ต้องแก้ตรงนี้แก้ยังไง พระพุทธเจ้าท่านจะยกขึ้นมาแสดงอย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้ว ตั้งใจพิจารณาว่าอย่างในในรัตตลักขณสูตร อารมณ์ของวิปัสสนา รูปัง อนัตตา รูปัญจีดังอัตตาอภวิสสะนยีดังรูปังอภาตายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจารูเป เอวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมาโหสีติ เนี่ย เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงยกอันนี้ขึ้นมาแล้วก็สอบถาม ภิกษุทั้งหลายที่ล้อมอยู่นั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง คืออธิบายให้ฟังแล้วก่อนนะ อธิบายที่หลวงพ่อว่าให้ฟังดู แต่เราสรุปลงมาว่า ตอนนี้สอบแล้วเรียกว่าสอบอารมณ์ เออมึงฟังมานานกูจะถามมึงนิดหน่อยว่ามึงว่าไง รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ นะ นะ เมื่อรูปไม่เที่ยงมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นสุขพระเจ้าค่ะ นะ เมื่อมันเป็นสุขแล้วสมควรแล้วหรือว่าจะถือว่า นั่นเป็นตัวตนนั่นเป็นตัวตน ของเราเราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาคือตัวตนของเรา นะ นี่ถ้ารูปมันเที่ยง เธอทั้งหลายก็ย่อมจะถือเอาได้ว่า ต้องอยู่ในกฎข้อบังคับ ขอรูปจงเป็นอย่างนี้เถอะอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ขอรูปอย่าได้เป็นอย่างนั้นขอให้รูปจงเป็นอย่างนี้เถอะมันก็ต้องได้ตามความประสงค์ ที่ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือหมายความว่า มันจะป่วยก็ขออย่าให้ป่วยเลย ป่วยอยู่แล้วก็อย่า ก็ขอให้มันหายเถอะ มันก็ต้องออกขอได้ ทีนี้ขอมันขอไม่ได้ มันหาได้เป็นไปตามความประสงค์ต้องการไหม เพราะเหตุนี้แหละ รูปนั้น มันเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นทุกข์ ก็หมายความว่า มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เพราะมันไม่เป็นไปตามความต้องการได้เมื่ออย่างนี้สมควรหรือจะถือ เข้าใจจะควรถือว่านั่นเป็นเรา นั่นเราเป็นนั่นหรือนั่นเป็นตนตัวตนของของเรา ไม่ควรพระเจ้าค่ะเนี่ย มันก็วาง แค่นี้ หมดเลยแล้ว ราคะตัณหาถอดถอนหมด ดับหมดเลย กิจพรหมจรรย์จบแล้ว กิจอื่นที่จะทำเพื่ออย่างนี้ไม่มี เป็นพระอรหันต์ อยู่ให้ฟังท่านแสดงง่ายนิดเดียวไม่ยากนะ ถ้าคนสมัยนั้นก็รู้แล้วจะเป็นคนมีบารมีสูงนะ ไม่ต้องมากมายเลยกันนะ เพราะมันเป็นแนวทางเพราะฉะนั้นเราฟังฟังดูแล้วเนี่ยมาจับพิจารณาตรงนี้อย่าไปเอาอะไรมาก อย่าไปอยากรู้อะไรมาก รู้ไอ้ที่มันจะแก้กิเลสเราได้ ให้รู้ไปเถอะใส่ใจ แล้วก็ให้ปฏิบัติ อืม อย่างภิกษุบางพวก ทูลกราบลาพระพุทธเจ้าว่า ไอ้ฉันก็จำไม่ค่อยได้คำสมมุตินะนะ คล้ายๆบวชเข้ามาแล้วชีวิตเนี่ยทั้งกายและจิตใจเพื่อประพฤติพรหมจรรย์เท่านั้นไม่ได้ต้องการอะไร เนี่ยก็จะลาเข้าป่าไปเพื่ออย่างนี้ บางทีก็ พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมย่อๆ ภิกษุนั้นเข้าใจ เข้าใจแล้วจับจุดได้แล้ว แต่ท่านแสดงย่อเท่านั้นนะ เข้าใจ ยกรูปขึ้นมาแสดงอย่างเดียว ในขันธ์ห้านั้น พอเข้าใจปุ๊บ กิลาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า โดยพิสดารเธอรู้แล้วเหรอ นะ นี่เราทำชี้จุดเป็นแค่ย่อๆเธอเข้าใจ เข้าใจแล้วพระเจ้าค่ะ แต่อย่างพิสดารล่ะ เธอเข้าใจแล้วหรือบางทีถามเลยนะ ภิกษุนั้นอธิบายให้ถูกต้อง คล้ายๆรูปขันธ์เนี่ยเป็นยังไง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่ ของของเรา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ ส่วนนอกนั้นเวทนาสาม อายตนะหก สังขารสามวิญญาณหก ก็เช่นเดียว นี่พิสดาร ขยายความออกไป ภิกษุก็เข้าใจอย่างนั้น บางทีไว้ว่าตอนต้น ย่อๆแล้วขยายความออกไป รูปไม่เที่ยง เป็นทุกข์ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ จึงเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เราไม่มีในอัตเราไม่มีในอัตตาไม่มี เราไม่มีอัตตา ในไม่เราไม่มีในรูปรูปไม่มีในเรา นะ นี่เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเราเห็นว่ามันจะมีอยู่นะ มันอ่านไปท่องไปเดี๋ยวเจอ พระไตรลักษณ์ ลักษณะสาม หนึ่งไม่เที่ยง สองตั้งอยู่ไม่ได้สามแตกดับ นั่นยกเอาสัพเบสังขาราเนี่ยเนี่ย สังขาร ไม่เที่ยงตั้งอยู่ไม่ได้แล้วก็แตกดับ แต่นี่มันมีอีก หลายสูตร ก็สัพเบ สังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สัพเบสังขารา ทุกขา สังขารทั้งหลายทนอยู่ไม่ได้ แต่ข้อที่สามแทนที่จะเป็น สัพเบสังขาราอนัตตาไม่ใช่นะ สัพเบสังขารา สัพเบสังขารา สัพเบธัมมาอนัตตา ไม่ใช่สังขาร ไอ้หนึ่งสอง ไม่เที่ยงตั้งอยู่ไม่ได้สังขาร ไอ้ตัวที่สามไม่ใช่สังขารเป็นธรรม สัพเพธัมมาอนัตตา เนี่ย พวกเราจะตกใจตื่นนะ เมื่อธรรมไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา แล้วเราจะไปปฏิบัติอะไรปฏิบัติทำไม ใช่ไหม จะไปทำทำไม เพราะฉะนั้นเราจึงว่าถ้าใครก็ตามมาสำคัญมาธรรมที่เรารู้เราเห็น เป็นของเราเราเป็นธรรมผิดนะ ไปนิพพานไม่ได้หลง หลง เท่ากับคนเรา ให้ละชั่วรู้ล็อกมันต้องละ แต่ไปสอนให้ละดีชักสงสัยนะ แล้วจะทำไปทำไม เนี่ยถ้าละแล้วทำไมทำทำไมความดี นี่สัพเพธัมมานัตตา ธรรมมันไม่มีตัวมีตนเราไม่ใช่ธรรมธรรมไม่ใช่เรา และธรรมก็ไม่ใช่เป็นอัตตาของของเรา เนี่ย เพราะมันเป็นไตรลักษณ์ มันเป็นทุกอย่างไม่เที่ยง แล้วก็ตั้งอยู่ไม่ได้ อืม แล้วก็ไม่ใช่เป็นของใครมันเป็นธรรม อยู่อย่างนั้น อืม อันนี้ พอเข้าใจแล้วก็ไม่ยาก เพราะฉะนั้นคนที่สำคัญตัวบรรลุธรรมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็แสดงโอหังมานะ สติมานะยิ่งใหญ่ ผิดทั้งนั้น ดังนั้นพวกเราก็สั่งสมบารมีกันไปอย่างเงี้ย อะไรจะดี อืม เราก็อาศัยความดีพวกนี้เพื่อเป็นบุญบารมีของเรา และผู้ที่ฝักใฝ่ในทางนี้ เขาก็จะพอได้ดีได้ดี ถ้าเขาเอาไปสวดเอาไปปฏิบัติ มันก็ได้ดีเราก็ได้แค่นี้เอง ก็ยังทำให้เราพ้นทุกข์ไม่ได้ เราผู้สร้างตัวธรรม ก็ต้องเป็นผู้ปฏิบัติ เอาละวันนี้เอาแค่นี้เนาะ